สวัสดีครับผม มานี่แล้วนี่ มันก็โพดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ตาย ตาย ตาย
มื้อมัน มื้อมัน
มื้อมันเนาะ
เออ มาเลยดิฮะ
ปลาเด้อครับเด้อ ปลาเคิง ปลาเคิง
ตัวน้อยจะอยู่ว่า ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ
เดินกันประมาณ 2 ขีด
โอ้ ปิดให้เพิ่นก่อน
นี่แหละผู้พันนำมาซื้อนี่ นำไปนาก็แวะซื้อก่อนนะว่าเนาะ โอ้ย 150 ไปซื้อก็เลยได้เฮ้ อ๋อ ปลาอิตุอีกพี่น้องเอ้ย ปลาอิตุก็ประมาณ 3 โล ป๊าด โถ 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 โพดแล้ว โพดแล้ว พรานปลานี่ ไหลมองก็ได้ ยามลอบก็ได้อีกพี่น้องเอ้ย เป็นเสนอเท่าเหลือหั่น มื้อมัน มื้อมัน
พอดี 200 พอดี
อ้าว โอ้ย พอเลย พอดีกินเลย เอา 200 พอเนาะ เอากันแพงได้
จะได้ปลาไปไว้คนละเนาะ
เอาเบิดนะ ฝากไว้นี่ก็ได้ จะกินเถอะดอกมื้อแลง เออ พันมานี่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ ลอบเอาเข้าฝั่งไว้ก็ยังได้ตัวน้อยเข้าไปอีกเนาะ นำไปอีก มันมีแตะเลยทาหัวหน้าไว้ทางหน้ารอบน่ะ
โอ้
ฮะ
ดีแล้วเนาะ
มีของดี เอ้า เมียโทรนำแล้ว บาดนี้บ่ได้กินข้าวเลย ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน พุ้น ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วพี่น้องพุ้น
2 โมงครึ่งแล้ว
โอ้ย ยังบ่ได้กินฮอดข้าว เอา รับโทรศัพท์ก่อน เออ คัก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  เอาบ้านเอาปลาไปไว้ก่อนนะหั่น โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง เออ พี่น้อง
กำลังเมือ กำลังเมือ
โอ้ย หมานขนาด มาขนาด เบิ่งแหม่ เบิ่งแหม่ ฝนตกรินปลามันก็เข้าเขิน เออ
มื้อแลงมันเอาลงไปก้านตั๊กแตนมื้อแลง บ่ไหลมอง
ไม่เพิ่นแต่ก้านตั๊กแตนอยู่หั่น
อยู่กะเหรอ
มันท่งหั่น
ว่าหา
อ๋อ โอ้ จับเอา จับเอาเฮ้ย ฝนตก ฝนตกแฮงฮู้เด้ ตั๊กแตนก็จะบอก
มื้อแลงว่าสิลงไป
โอ้ บ่แล้วก็ได้ <laughs> ลงไปเบิ่งเหียแล้วไปเลาะเบิ่งเนาะ ตัวเฮา อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว บัดนี้ อ้าว โชคดี โชคดี โอ้ หมานขนาด พี่น้องเอ้ย พรานใจกันเลย โพดแล้ว